ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นพระสารีริกธาตุนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันเป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะ ฝันแบบนี้ใครก็ตามที่ฝันเห็นพระสารีริกธาตุชีวิตของคุณช่วงนี้บอกได้เลยว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณจะพบแต่ความสุข คุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆ ช่วงนี้คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดี เดินทางเข้ามาหรือมาทำความรู้จักกับคุณ แล้วคนเหล่านี้นะคะ ก็จะชักจูงคุณไปในทางที่ดี พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักคุณจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้ เป็นคู่อุปถัมภ์ เป็นคู่ที่ดูแลคุณได้ใส่ใจคุณนะคะ แล้วชีวิตครอบครัวช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว อะไรก็ดีไปหมดนะคะ สำหรับความฝันแบบนี้ถือว่าดีมากๆ พูดถึงเรื่องการงาน ใครที่เหนื่อยล้าจากการงานก่อนหน้านี้ ใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงานติดขัด ช่วงนี้บอกได้เลยนะคะว่าผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือ แล้วคุณจะมีคนมาช่วยเหลือคุณอย่างที่คุณไม่คาดคิดไว้ก่อน การเงินเช่นกันนะคะ ใครที่ติดขัดอยู่ อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู หรือคุณอาจจะได้โชคได้ลาภทางการเงินมาด้วยนะคะ ใครที่ฝันเห็นพระสารีริกธาตุเพราะว่าการที่เราฝันเห็นพระสารีริกธาตุเนี่ย คนโบราณหรือคนไทยถือว่าเป็นของที่ดี เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธเจ้านะคะ เป็นสิ่งที่คนเราคนชาวพุทธของเราเนี่ยบูชากราบไหว้กันอยู่ การที่เราฝันเห็นนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สรุปก็คือการที่เราฝันเห็นพระสารีริกธาตุเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก อะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นของชีวิต ใครที่ตกต่ำย่ำแย่ก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ ใครที่เผชิญปัญหาอยู่บอกได้เลยนะคะ ว่าเตรียมยิ้มได้เลย ใครที่ทำอาชีพค้าขายอยู่ช่วงนี้ก็เตรียมรับทรัพย์ ใครที่ตกงานอยู่ช่วงนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือหางานให้หรือชี้ทางให้ แล้วก็แน่นอนเลยนะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชค ความฝันแบบนี้ว่ากันว่าคุณมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคแล้วก็ได้โชคเป็นโชคใหญ่ด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามาอ่านหรือมาดูคำทำนายแล้วคุณทุ่มสุดตัวอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ เพราะว่าสิ่งที่เราทำนายนั้นก็คืออิงตามตำราของคนโบราณนะคะ ว่ากันว่าความฝันแบบนี้สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นโชคลาภเหมือนกัน แล้วก็โชคลาภก็ จะเข้ามาหาเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ความฝันแบบนี้บอกได้เลยว่า คุณมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็มีมากพอสมควรนะคะ ตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันเรื่องฝันเห็นพระสารีริกธาตุ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 2 เลข 9 เลข 8 เลข 5 29 28 25 หรือ 95 นะคะ ตัวเลขนำโชคเหล่านี้ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นพระสารีริกธาตุนะคะ ใครที่อยากเสริมดวงเรื่องความฝันตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตร ถ้าใส่บาตรไม่ได้ให้สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาก็ได้นะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ